สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแจ็คไรเดอร์กลับมาอีกครั้งและแน่นอนนี่คือรายการครูที่ปรึกษาครับ หลายครั้งที่เรามีทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณครูนะครับมานั่งพูดคุยกันในรายการนะครับวันนี้ผมตื่นเต้นอีกแล้วเพราะว่าจะเป็นคุณน้องขอปรึกษาบ้างนะฮะ น้องคนนี้เนี่ยมีความอัดอั้นข้องใจเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะ มีความรู้สึกเกิดขึ้นในใจว่า เอ๊ะทำไมเราผิดแปลกอะไรทำไมครูต้องคอยจ้องจับผิดเราโอ้โหแค่คำถามนี้ก็ต้องเชิญมานั่งคุยกันแล้วแหละครับนะฮะมาร่วมคลี่คลายในรายการครูที่ปรึกษาต้องต้อนรับนะฮะน้องเคลลี่นะฮะน้องนรพลวูสครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นอย่างที่พี่บอกนะ เฮ้ยทำไมต้องจับผิดเราอะนะคิดหาคำตอบอยู่เนาะเดี๋ยวต้องเล่าทั้งหมดให้ครูที่ปรึกษาของเราครูอังคณามาศรังสรรค์ครูนาสวัสดีครับ เอาล่ะวันนี้เคลลี่มีเวลา 20 นาทีในการถามคำถามนะครับถามแล้วยังไม่ได้คำตอบที่ เข้าใจได้ถามต่อได้เลยนะเอาละครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเคลลี่ครับ20 นาทีเป็นของเคลลี่เชิญขอคำปรึกษาครับ
เรื่องแรกครับที่ผมอยากปรึกษาก็คือ
อืม
มันเป็นเรื่องที่ว่าครูเนี่ยชอบจับผิดผมครับ
อืม
คือประมาณว่าผมจะอยู่กลางห้องใช่ไหมครับแล้วก็แต่ละโต๊ะจะมีสองโต๊ะมีสองคนนั่ง
มีสองคนคู่กันนั่งคู่กัน
ใช่ ใช่ครับ แล้วทีนี้มันจะมีกลุ่มผู้หญิงกลุ่มหนึ่งครับอยู่หลังห้อง
อืม
คือประมาณว่าอยู่ดีก็ย้ายโต๊ะจากด้านหน้าหรือด้านกลางอะครับ
อืม
เข้าไปอยู่แบบไปชิดกันเลยครับแต่ครูก็ไม่สังเกตอะไรเลยแล้วก็
อืม อืม
มันเกิดเหตุที่ว่าผมเนี่ยเอาผ้าห่มครับคือด้วยความที่โรงเรียนมันหนาวครับผมก็เลยพกผ้าห่มไปโรงเรียน
อืม อืม
ทีนี้พอผมห่มผ้าห่มใช่ไหมครับ
อืม
แล้วผมก้มดูแป๊บเดียวครูคือมองว่าผมอะเล่นโทรศัพท์ครับแล้วก็ยึดโทรศัพท์ผมไป
อ๋อ ซึ่งจริงๆเราก้มทำอะไร
เราก้มเหลาดินสอครับ
<laughs> ก้มไปเหล่าให้สอนเฉยแต่คิดว่าเรากดโทรศัพท์อยู่เพราะว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันเป็นผ้าห่มอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมันก็กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเรานึกว่าเรากดโทรศัพท์ยึดโทรศัพท์เราเลย
ใช่ครับ
ซึ่งไม่ถามเราไม่ฟังเราเลยยึดโทรศัพท์ไปแล้ว
อุ๊ยอธิบายยังไงเขาก็ไม่ฟังครับเขาเดินมายึดไปเลย
แล้วเขาก็มีเหตุการณ์อย่างนี้อีกเรื่อยๆก็เลยรู้สึกว่าทำไมครูคนนี้จ้องจำผิดเราจัง
ใช่ครับ
ในความรู้สึกแบบนี้คงต้องถามครูนาครับนะฮะว่า เคลลี่จะมีวิธีการคิดหรือมีวิธีอะไรที่จะทำให้ครูเลิกจับผิดเขาหน่อยนะฮะครูนาครับพร้อมไหมครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วครูนาครับให้คำปรึกษาครับ
ก็คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนอะเพราะว่าสมัยครูเด็กๆเนี่ย ครูก็จะเป็นคนที่เหมือนกับรู้สึกว่าครูเนี่ยทำไมจะต้องจับผิดทำไมจะต้องมาเปรียบเทียบเรากับพี่สาว
อืม
เขาก็จะแบบรู้สึกเหมือนกับว่ายังคณาทำไมเธอเนี่ยไม่เรียนหนังสือเลยไม่เหมือนพี่สาวอะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะรู้สึกหงุดหงิดแล้วก็คิดว่าแบบทำไมจะต้องจับผิดเราตลอดทำไมจะต้องว่าเราตลอด
อืม อืม
จน พอครูโตแล้วเนี่ยแหละค่ะ ครูถึงมานั่งทบทวนตัวเองแล้วครูถึงพบว่า เออ มันก็ไม่น่าแปลกนะเพราะว่าพี่สาวครูนะเป็นคนที่แบบ เขามีความสุขกับการเรียนเขาสนุกกับการเรียนเขานั่งหน้าตลอดเขาให้ความสนใจตลอดแต่ครูเนี่ยมักจะนั่งแล้วก็วาดการ์ตูนหรือไม่ก็เล่นอย่างอื่น อันนี้มันเป็นเรื่องของพลังงานหรือ บุคลิกของเราที่อยู่ในชั้นเรียนเป็นประจำ
อืม
ซึ่งเอาจริงๆครูก็ต้องขอโทษด้วยว่าครูไม่ได้เห็นแคลรี่ในห้องเนอะเลยไม่รู้ว่าปกติเป็นอย่างไร
อืม อืม
นะคะก็จะต้องถามกลับว่าแล้วเด็กผู้หญิงกลุ่มนั้นเนี่ย คะแนนเรียนผลการเรียนของเขาเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ผลการเรียนเหรอครับ
อืม
ผมก็ไม่แน่ใจมากนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะลอกเพื่อนเอาอะครับ
อ
ก็คือถ้าเป็นเรื่องสอบเขาไม่ค่อยสนอะไรกันเท่าไรครับแต่ว่าลอกเพื่อนเนี่ยที่หนึ่งครับผมก็ไปขอเขาลอกบ้างบางที
ืม อืม อ๋อ อ๋อก็คือเราก็ลอกกับเขาด้วย
ครับ
ก็เลยรู้ว่าเขาลอก
ใช่ครับ
ครับผมครับผม
คือเดิมทีก็อาจจะเป็นคนที่ ใส่ใจเนอะให้ความสนใจกับการเรียนจนครูเขาก็รู้สึกว่ากลุ่มเนี้ย โอเค
อืม
เนอะ
เอาตัวรอดได้
แล้ว เอาตัวรอดได้ไม่ห่วงไม่อยากไปยุ่งอะไรมาก
อืม อืม
แล้วบางทีแคลรี่ก็อาจจะมีพลังงานบางอย่างที่ครูรู้สึกว่าเป็นห่วง และอยากให้เธอแบบเหมือนตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เขาก็จะพยายามที่จะ ทำบางอย่างเนาะแล้วพอเวลาที่เราทำเนี่ย มันเป็นอัตโนมัติของมนุษย์นะลูก
อืม
ที่แบบบางทีเขาก็เห็นเราทำแล้วมันก็จะขึ้นมาทันทีเลยว่า เล่นเกมอีกแล้วเพราะบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวเรานะคะที่แบบว่าทำพฤติกรรมนั้นจนกระทั่งมันกลายเป็นความจดจำของผู้ใหญ่
อืม
แล้วพอเขาเห็นมันก็อดไม่ได้หรอกที่จะตัดสิน
อืม
เนาะ
อืม
แล้วพอเขาตัดสินเราก็รู้สึกว่าเขาไม่ยุติธรรมเขาลำเอียงเขาจับผิดเรา
อืม
แต่เราก็ลืมที่จะมองกลับมาที่ตัวเราเองว่าเอ้ยเราทำอะไรหรือเปล่านะทำไมครูถึงคิดแบบนี้กับเราเสมอเสมอ
อืมอืมแสดงว่าถ้านอกเวลาเรียนเลยเราเล่นเกมให้ครูเห็นด้วยไหมฮะ
อืมปกติครูเขาก็ต้องเห็นอยู่แล้วนะครับเวลาเราเล่นเกมเราเล่นอยู่ในห้องอะครับ
เขาต้องเห็น อ๋อเล่นในห้องเลย
ใช่ครับ
แล้วเคยเล่นในเวลาเรียนไหมฮะ
เล่นในเวลาเรียนมีบ้างครับมีบ้าง
อ่า <laughs> นี่ไงเหมือนที่คุณนาพูดเลยก็แสดงว่าคุณครูเขาบันทึกไปแล้วว่าโอ้ยถ้าเป็นนายเคลลี่ทำอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่ใต้โต๊ะเล่นเกมแน่นอน
<chuckles> น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
ถูกต้องไหม เออเพราะฉะนั้นเคลลี่ก็ต้องเข้าใจก่อนว่า
ครับ
เคลลี่เห็นครูเขาจ้องจับผิดเราในขณะเดียวกันครูเขาก็เห็นเคลลี่ว่าเคลลี่นี่เป็นสายเกม
อ๋อใช่ครับน่าจะใช่
ถูกไหม
อืมใช่ค่ะ
ถูกไหมเออ
ทีนี้ถ้าเรื่องที่แคลรี่เหลาดินสอและครูลงโทษ
อืม
เนาะแคลรี่ก็ต้องฝึกที่จะสื่อสารโดยการที่เข้าไปคุยกับครูว่า ครูครับที่ผ่านมาผมเคยเล่นเกมในห้องผมรู้ตัวว่าผมผิดครับผมขอโทษหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
แล้วก็บอกว่าแต่ผมอยากจะบอกครูว่าเมื่อสักครู่นี้ผมไม่ได้เล่นเกมนะครับผมเหลาดินสอ
อืม
เพื่อให้เขาค่อยๆลบภาพของแคลรี่ที่เป็นแบบนั้นออก
อืม
และตัวแคลรี่ก็ได้ฝึกที่จะสื่อสาร
อืม
ที่จะรับผิดชอบชีวิตของตัวเองเนาะ
อืมอืม
อืม
เคลลี่โอเคไหมฮะ
โอเคอยู่ครับ
นะครับเห็นภาพเห็นวิธีทางเนาะมีคำถามต่อไป
อืม
คำถามต่อไปจะอยู่ในเวลา 13 นาทีครึ่งครับเคลลี่พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอคำปรึกษาครับอืม
มันเป็นเรื่องของครูที่แบบไม่ค่อยจะเข้ามาสอนเท่าไหร่ครับแต่พอแบบนักเรียนไม่ค่อยเรียนคือ ลองคิดภาพนะครับมันจะเป็นภาพโปรเจคเตอร์อยู่ตรงกลางห้อง
อืม อืม
ทีนี้มันอยู่หน้าห้องใช่ไหมครับ
อืม
มันอยู่หน้าห้องทุกคนก็จะต้องมองไปที่โปรเจคเตอร์
อืม
พอมองไปที่โปรเจคเตอร์ครูก็จะให้อ่านครับแต่ว่าแบบเหมือนตัวเองไม่ค่อยทำอะไรครับนั่งอยู่ที่โต๊ะครูแล้วก็
อืม
ไม่รู้ทำอะไรครับไม่ค่อยได้สังเกตเหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่คาบนั้นก็จะรู้กันดีครับว่าเหมือนเป็นคาบว่างเพราะว่าครูเขาไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ครับ
เขาเปิด อะไรอยู่บน โปรเจคเตอร์ครับ
เขาเปิดหน้าหนังสือครับแล้วก็บอกว่าอ่านครับคือเป็นครูต่างชาติอะครับ
อ๋อ
ก็คือบอกให้อ่านทีนี้พอเราเริ่มเล่นเกมกันเสียงดังหรือว่าแบบคุยกันเสียงดังครับเขาก็จะทำเป็นไม่พอใจแล้วก็ทุกคาบอะครับส่วนใหญ่ก็จะแบบไม่พอใจแล้วก็ให้เงียบอะครับ
อ๋อ
แต่แบบเขาก็ไม่สอนอยู่ดีอะครับเอาตรงๆ
อ๋อ แล้วปัญหาคือเคลลี่อยากจะคลี่คลายมันยังไงหรืออยากจะทำอะไรกับปัญหานี้
ผมว่าปัญหานี้มัน อยู่ที่ตัวคุณครูครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าต้องทำยังไงดีครับ
อืม อืมคือหมายถึงว่าอยากจะให้เขากลับมาตั้งใจสอน อยากให้เขาตั้งกลับมาโฟกัสกับพวกเรา หรือจริงๆแล้วก็ชอบแล้วที่เขาไม่สอนดีแบบนี้
ตอบยากอยู่นะครับ
<laughs> แต่เป็นปัญหาเรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหาเอาละฮะงั้นคุยกับครูนาดีกว่านะครับครูนาครับเห็นปัญหาแบบนี้ของเคลลี่ครับขอคำปรึกษาหน่อยครับ
ใช่ครับ
ค่ะและแคลรี่คิดว่าคุณครูทำถูกไหมคะ
คุณครูผมคิดว่าถ้าเอาตรงๆไม่ถูกนะครับแต่สำหรับพวกผมก็อาจจะดีอยู่นะครับได้เล่น
ค่ะ
อืม
เกมฟรีหนึ่งคาบ
ก็แสดงว่าครูเขาไม่รับผิดชอบในช่วงเวลาที่เขาจะต้องสอนเนาะ
อืม
แล้วแคลรี่ก็รู้สึกว่าเขาว่าทำไม่ถูก
อืม
เพราะฉะนั้น ถ้าวันนี้แคลรี่เรียนกับชีวิตก็คือครูคนนี้ทำไม่ถูกในเวลาที่เขาควรจะสอนเขากลับไม่สอน
อืม
ดังนั้นแคลรี่ก็ต้องเรียนจากชีวิตอย่างครูคนนี้ว่าเฮ้ยเราจะไม่เป็นอย่างเขา
อืม
เพราะนั้นพอถึงเวลาที่เราต้องเรียนเราก็ต้องเรียนครับ
อืม
เพื่อที่จะไม่ได้เป็นอย่างเขาไม่งั้นเราก็จะติดนิสัยที่เป็นอย่างเขาไป
แล้วคนอื่นก็จะรู้สึกกับเราแบบที่เรากำลังรู้สึกกับครูแบบนั้นแหละ
ใช่
อืม
เราก็ต้องไม่โตไปเป็นผู้ใหญ่อย่างที่เราไม่ชอบ
อืม
เพราะไม่งั้นเราก็จะไปติดนิสัยเขาด้วยค่ะ
อืมจริงๆครูเขาสอนนะฮะแต่เขาสอนให้เห็นชีวิตอยู่นะเคลลี่ ว่าเนี่ยถ้าใช้ชีวิตแบบเนี้ยคนทุกที่เกี่ยวข้องกับเขาก็จะรู้สึกกับเขาแบบนั้น อืมเพราะฉะนั้นในเมื่อเวลานั้นต้องทำอะไรก็ควรจะต้องทำให้ถูกต้อง
เข้าใจแล้วครับ
ได้บทเรียนนะ คำถามนี้โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคเลยนะครับ10 นาทีกว่าๆครับกับคำถามต่อไปถ้าพร้อมแล้วเชิญขอคำปรึกษาครับ
คือมันเป็นเรื่องอารมณ์เกี่ยวกับการเล่นเกมอะครับ
อืม
ก็คือผมเนี่ยจะมีปัญหากับแม่บ่อยมาก
อืม
ประมาณว่าช่วงนี้ได้คอมมาใหม่ครับก็เลยนั่งเล่นคอมอยู่ด้านล่างแล้วทีเนี้ยมันมีเกมให้เล่นเยอะอะครับคือ
อืม ครับ
ในโทรศัพท์อะครับมันจะไม่มีแบบว่าเกม PC อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือคอมมันจะมีประสบการณ์เยอะกว่า
อ่าอ่าอ่า อืม
แล้วทีนี้ก็คือแบบติดคอมถึงขนาดที่ว่า เราไม่รู้เรื่องคอมอะไรเท่าไหร่เลยครับแต่ว่ารู้เรื่องว่าเอ้ยไอเกมนี้เป็นยังไงเกมนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืม ไม่ได้สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับในเครื่องคอมพิวเตอร์นั้นแต่สนใจว่าพอเข้าไปในซอฟต์แวร์เกมของเราแล้วเรารู้ทุกอย่าง
ใช่ครับ
แล้วติด
ติดหนักเลยครับ
หนักเลยซึ่งเราก็รู้ตัวว่าเราติด
ใช่ครับ
แล้วเราหยุดไม่ได้
<chuckles> ใช่ครับผมหยุดไม่ได้
ปัญหาตอนนี้ที่กำลังจะคุยกับคุณนาคือ
คือประมาณว่าเราติดเกมหนักครับซึ่งเราก็รู้ตัวแล้วก็มันเป็นเกมประเภทที่ว่าเราเล่นแล้วเราจะได้เงินครับ
อืม อ่าเล่าหน่อย
คือประมาณว่า ขายของในเกมอะครับ
อ่า
คือมันติดหนักถึงขนาดที่ว่าเราต้องเล่นยันดึกนะครับคือวันธรรมดา
เออ ทำไมต้องเล่นให้ถึงดึกล่ะ
เล่นให้ถึงดึกก็คือวันธรรมดาเราจะต้องไปเรียนถูกไหมครับ
ทำไมอ่ะ ครับผม
ประมาณว่าพอเราไปเรียนเราก็ไม่มีเวลามาเล่นคือเกมนี้บางทีมันจะมีแบบคือก็ประเทศนอกอะครับเขาจะเหมือนว่า
เออ เออ
เวลาของเขาจะไม่เหมือนกับของเราอะครับทีนี้ตอนเช้ามันอาจจะไม่มีตัวอะไรเกิดแล้วเราไปตีแล้วเราจะได้ของมาขายได้แต่ว่า
อ่าอ่าอ่า อ๋อ
คือตอนกลางคืนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนช่วงเวลาที่เขาไอ้นี่กัน
ช่วงเวลาที่เขากำลังตีกันอยู่ที่เมืองนอกเขาก็จะปล่อยของออกมาในช่วงเวลานั้นเยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็เลยกลายเป็นว่าอยู่ที่เมืองไทยเราต้องรอจนถึงดึก
ถูก
ก็เลยทำให้เรานอนดึก
ใช่ครับ
ดึกขนาดไหน
ดึกขนาดที่ว่าตี 2ตี 3ครับ
<laughs> เพื่อให้ได้สิ่งนั้น
ใช่ครับ
แล้วเราได้อะไรจากการเล่นเกม
เออคือประมาณว่าเราก็ผมเป็นพวกที่ว่าชอบแบบปล่อยของทีเดียวนะครับประมาณว่า
อืม
ปกติมันขายได้อันละ30 40แต่ผมจะรวบรวมให้มันดีขึ้นพอดีขึ้นปุ๊บมันก็จะสามารถขายได้หลายร้อยครับ
อืมอืม อืม อืมกว่าจะขายได้1,000เนี่ยใช้เวลารวบรวมนานแค่ไหนครับ
ก็บางทีเป็น1อาทิตย์2อาทิตย์ครับ
เพื่อให้ได้1,000นะเนาะแต่เรารู้สึกว่าอย่างน้อยก็เล่นเกมแล้วได้เงินแต่ว่าบอกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
กำลังพูดถึงเชื่อมกลับไปถึงปัญหาของแม่แล้วติดอะไรเกี่ยวกับแม่
คือประมาณว่า แม่แม่จะชอบลงมาในช่วงที่ว่ามันกำลังออกันอยู่เลยอะครับ
อ้าวกำลังมันกำลังต้องตีตอนนั้นเลย
เออ กำลังซัดกันอยู่เลยมันๆแม่ก็จะบอกว่าทำไมไม่ขึ้นไปนอน
เออเออแล้วแม่ก็จะบอกว่า อ่าซึ่งเรากำลังจะบอกแม่ว่า
เรากำลังจะบอกแม่ว่าเอ้ยอันนี้มันหยุดไม่ได้ครับมันหยุดไม่ได้ถ้าหยุดแล้วโดนลงโทษ
<laughs> แล้วอยากให้แม่เข้าใจ
ใช่คือส่วนใหญ่ก็แม่ก็มาเอ๊ะทำไมไม่ล้างจานนะทำไมไม่ล้างจานเนี่ยเอาแต่เล่นเกมไม่ล้างจานอะไรเงี้ยครับ
เออ เออเออเออแล้วรู้สึกว่ามันเป็นปัญหากับเรา
ใช่ครับเป็นปัญหามากเลยครับ
อืมคุยกับแม่ไงดีฮะคุณอาครับ
สิ่งที่ครูฟังเคลลี่เนี่ยคือลูกอยากได้เสรีภาพในการเล่นถูกไหมคะ
ถูกครับ
อืม
ค่ะ ก็ครูก็จะบอกกับเคลลี่ว่าเสรีภาพเนี่ยมันมาภายหลังความรับผิดชอบนะคะ
อืม
เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกรับผิดชอบตัวเองได้ ลูกก็จะมีเสรีภาพที่จะทำสิ่งที่อยากทำได้ง่ายขึ้น
อืม
แต่ถ้าลูกยังรับผิดชอบตัวเองไม่ได้ เสรีภาพเนี้ยมันก็จะมายากค่ะ เพราะว่ามันมีบางสิ่งที่ลูกต้องแสดงความรับผิดชอบให้เห็นก่อน
อืม อืม
อย่างเรื่องล้างจานเนี่ย ถ้าลูกรับผิดชอบล้างจาน แม่จะเดินมาพูดกับลูกไหมคะว่าทำไมไม่ล้างจานทำไมไม่ล้างจาน
อืม
ถ้าลูกกินข้าวเสร็จแล้วลูกล้างจานให้เสร็จ เนี่ยลูกแสดงความรับผิดชอบ พอถึงเวลาที่ลูกจะเล่นเสียงเนี้ยก็จะไม่มาครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเสรีภาพที่ลูกจะได้จะมาหลังจากที่ลูกรับผิดชอบชีวิตได้ดี
อืมงั้นต้องทำยังไงครับครูนาครับถ้าผมอยากจะเริ่มรับผิดชอบชีวิตตั้งแต่วันนี้ผมจะจัดระเบียบ
ครับ
กับเรื่องราวในชีวิตผมยังไงดีในเมื่อเกมยังเป็นสิ่งที่ผมอยากอยู่ฮะครูนาครับ
ครูก็เคยโค้ชเด็กคนหนึ่งนะว่า ถ้าลูกเรียนได้ดีได้เกรดดี ลูกรับผิดชอบในสิ่งที่ต้องทำ แล้วพอลูกทำสิ่งเหล่านี้เสร็จเนี่ย พ่อแม่เขาก็จะไม่มาเครียดเรื่องเรา เพราะว่าเราแสดงให้เขาเห็นแล้วว่าเรารับผิดชอบได้ดี
อืม
นั้นถ้าลูกแสดงตรงนี้ออกมาได้ชัดเจนเนี่ย คุณแม่ก็จะไม่มาบ่นลูกหรอกค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นเคลลี่สามารถไปค้นดูได้เลยว่าอะไรที่เป็น mission ที่เราถ้าเราทำสำเร็จแล้วจะแสดงให้เห็นว่าเราเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ แล้วถึง
คุยกับคุณแม่ก็ได้ค่ะว่าแม่ ถ้าผมทำยังไงแล้วแม่ถึงจะรู้สึกว่าผมรับผิดชอบตัวเองได้
อืม
แล้วเราก็ดีลกันว่าเราจะรักษาพื้นที่เนี้ย
อืม
อย่างเช่นคนที่ครูโค้ชเนี่ยเขาก็จะบอกกับแม่ว่าเขาจะรักษาเกรดไม่ให้ต่ำกว่าเท่านี้
อืม
ถ้าไม่ต่ำกว่าเท่านี้ เขาเล่นเกมได้ใช่ไหมแม่ก็บอกได้
อ๋อ
ถ้างั้นลูกก็รับผิดชอบดูแลในสิ่งที่ลูกต้องรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นอย่างกลับไปที่เรื่องล้างจานเนี่ยถ้าลูกล้างจานเนี่ยมันจะมีประโยคว่าทำไมลูกไม่ล้างจานไหมคะ
อืม
มีครับ
แต่เราล้างเสร็จแล้วนะ แล้วมันจะมีคำนั้นอีกไหม
ก็ไม่มีหรอกครับ
ไม่มี
ใช่ไม่มีก็เพราะว่าลูกได้รับผิดชอบในสิ่งที่รับผิดชอบแล้ว
อืม
ประโยคนั้นก็จะไม่มาหรอกลูก
อืมอืม
อืม
นะดีนะอันนี้ดีนะ
ดีครับ
จะได้ไม่ใช่แบบโอ้ไม่พบกันครึ่งทางอย่างเงี้ยโอเค นะฮะอ่ะ3
อืม
นาทีที่เหลือครับมีคำถามต่อไป ถ้าพร้อมแล้ว ขอคำปรึกษาต่อครับ
คือมันเป็นเรื่องที่ว่าผมอะจะเป็นคนอารมณ์ร้อนครับ
อืม
คือสมัยก่อนเป็นถึงขั้นที่ว่าต้องแบบ ไม่รู้มันจะไประบายที่ไหนอะครับต้องถึงขนาด
เวลาที่มันปี๊ดขึ้นมา
เออมันปี๊ดเลยอะครับคือผมเป็นคนที่ว่าไม่ชอบแพ้แบบถ้าเราแพ้ฝีมือเราจะรู้ตัวเองครับเออกากเองแหละ
อ่าอ่า
ก็คือแบบ เรายอมรับแต่
เราไก่อ่ะเราไก่อ่ะ
<chuckles> แต่เป็นการที่ว่าแบบเขาใช้โปรแกรมโกงอะคือประมาณว่าเขาแพ้ผมใช่ไหมอย่างสมมุติเขากำลังจะแพ้ผมอยู่ดีวาร์ปขึ้นมาบนหัวมาตีผมตายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ๋อรู้เลยว่าอันนี้โกง
แล้วเราก็เสียของ ใช่ครับโกง
เรารู้อืมอืม
แล้วคือแบบ
เราก็เลยโกรธ
อืม
แล้วเราไม่รู้จะระบายออกยังไง
ใช่ครับ
ปกติทำยังไงล่ะถ้ามันปี๊ดขึ้นมา
ถ้ามันปี๊ดขึ้นมาใช่ไหมครับคือที่บ้านจะมีแมวอยู่แล้วมันเป็นแมวอ้วนๆเวลาผมปี๊ดก็
อืม
<chuckles> ถ้าเกมจบก็คือผมจะไป กอดกอดเลยครับแต่ไม่ได้กอดแรงมากนะครับกอดแบบลูบๆหัวครับ
อืม อืม อ๋อใช้แมวบำบัด
ใช่ครับ
โอ้ตายแล้วเอ็นดูอะแล้วอะไรที่ยังกวนใจอยู่
ก็คือเวลาไม่มีแมวอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่า
<laughs> ถ้าไม่มีแมวอารมณ์ร้อนทำยังไงเผื่อบางทีอารมณ์ร้อนที่อื่นที่ไม่มีแมวอยู่
จะพูดแบบพูดเบาๆครับอืมทำไมมันเป็นอย่างงี้อืมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะ แสดงว่าเคลลี่อยากได้วิธีแนะนำเรื่องการจัดการอารมณ์เนาะ
ใช่ครับ
เอาล่ะคุณอาครับ1 นาทีครึ่งครับ
อืม
ให้คำปรึกษาครับ
ค่ะครูรู้สึกดีมากเลยนะที่แคลรี่รู้สึกได้ตัวด้วยตัวเองว่าตัวเองจัดการอารมณ์ร้อนไม่ได้
อืม
แต่คำถามของครูก็คือแคลรี่อยากจัดการได้จริงๆไหม
อืม
อืมอยากอยู่แล้วครับเพราะว่า
อืม
มันส่งผลเสียต่อบุคลิก
อืม
ใช่ถูกต้องมากอันนี้คือแคลรี่เห็นในอนาคตของตัวเองเลยดังนั้นครูก็จะต้องกลับมาที่จุดเริ่มต้นว่าถ้าแคลรี่อยากจัดการอารมณ์ตัวเองได้เริ่มต้นจากการที่จัดการตัวเองให้หยุดเกมได้บ้าง
อืม
ในเวลาที่ไม่ควรเล่นเนี่ยหยุดตัวเองให้ได้ คืออารมณ์เนี่ยเราจะต้องเป็นนายมัน จัดการเพื่อที่จะฝึกบางอย่างเนาะถ้าไม่งั้นอารมณ์ก็จะมาเป็นนายเรา แล้วถึงตอนนั้นน่ะมันก็มีผลเสียอย่างที่แคลรี่รู้อยู่แล้วว่าถ้าเป็นแบบนั้นน่ะบุคลิกของเราในอนาคตก็จะมีผลเสียต่อชีวิตต่อการทำงานต่อความรักด้วยนะเรื่องของอารมณ์เนี่ย
อืม อืม
มันพาเราพังไปหมดเลย
ครับคุณอาครับใช้ลมหายใจวิเศษได้ไหมครับคุณอา
ค่ะใช่ค่ะก็กลับมาหัดอยู่กับลมหายใจบ้างแบบหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆอย่างเงี้ยแล้วพอถึงเวลาที่เราจะต้องหยุดเล่นเกมพอเราจะหยุดมันจะเริ่มหงุดหงิดเราก็จะแบบ และหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มหยุดมันได้
อืม
และตอนนั้นแหละเราก็จะเริ่มฝึกที่จะเป็นนายของอารมณ์
อืม
เอาจริงมันมีช็อตหนึ่งนะครับผมก็เคยจะแบบไปเห็นมาจากเน็ตอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณว่าถ้าโมโหให้หายใจเข้าลึกๆแบบ
อืมอืม อืมอืม อืมอืม
เปิดมาตายอีกแล้วก็คือของหายหมดเลยเรียบร้อยหนักกว่าเดิมครับ
อ๋อ เออเออ ก็เลยปวดใจกว่าเดิม
<laughs> ใช่ครับ
เออเออ
ไม่เวลาที่เราฝึกสมาธิภาวนาเราก็ต้องเลือกสิถ้าครูกำลังขับรถอยู่แล้วครูก็มาหายใจเข้าลึกๆแล้วก็หลับตาแสดงว่าครูฝึกผิดเวลาถูกไหมคะ
<laughs> อ่าอ่า
ทุกอย่างมันมีเวลาของมัน
ลองเอาไปทำในช่วงเวลาที่ถูกต้องถ้าครูดาแนะนำอย่างนี้ก็คือเอาให้จบเกมก่อนแล้วเก็บความรู้สึกนั้นออกมาทั้งหมดแล้วถอนตัวเองออกมา แล้วค่อยมาใช้ลมหายใจวิเศษ
เข้าใจแล้วครับ
วันนี้เคลียร์หลายเรื่องเลยนะ
ครับ
เอาละครับผมได้คำแนะนำดีๆไปแบบนี้นะขอบคุณมากๆเลยเคลลี่ที่มานั่งคุยกันตรงนี้แล้วบอกความรู้สึกของตัวเองที่กำลัง หนักใจให้พวกเราฟังนะครับขอบคุณเคลลี่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
และขาดไม่ได้ขอบคุณครูที่ปรึกษาครูนาขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดี
วันนี้นะครับผมได้รับ คำแนะนำในเรื่องการแบบ ในเรื่องการจัดการอารมณ์นะครับอย่างเช่นการจัดการอารมณ์เวลาเล่นเกมแพ้ด้วยวิธีที่ไม่ยุติธรรมอะไรอย่างนี้นะครับ วิธีแก้คือ ให้ประมาณว่าเราเนี่ยหยุดเกมไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็ หายใจเข้าลึกๆเพื่อให้อารมณ์ค่อยๆหายไปหรือว่าต้องมีที่บำบัด อย่างอื่นนะครับ อย่างของผมก็จะเป็นแมวอย่างนี้นะครับ
เด็กๆคะ ถ้าลูกมีปัญหาบางอย่างกับภาพการจดจำของครูแล้วก็รู้สึกสงสัยว่าทำไมครูถึงปฏิบัติกับเรากับเพื่อนไม่เหมือนกัน ครูก็อยากให้เราเนี่ยลองหยุดอย่าเพิ่งรู้สึกหงุดหงิดกับสิ่งนั้นแล้วก็ลองกลับมาทบทวนตัวเองว่าเราเนี่ยมีพฤติกรรมบางอย่างที่ไปสร้างการจดจำของผู้ใหญ่ไว้หรือเปล่า ถ้าเราทบทวนได้ว่ามี แล้วเราก็ต้องทบทวนต่อว่าแล้วเราอยากจะแก้ไขไหมถ้าเราอยากจะแก้ไข ก็ให้เราเรียนรู้ที่จะเข้าไปสื่อสารกับผู้ใหญ่เนอะเพื่อบอกว่า เราอยากจะเปลี่ยนภาพจดจำเหล่านี้เพราะเราอยากจะเป็นคนใหม่